สวัสดีค่ะ วันนี้บุ๊งจะชวนกันทำเมนูจากปลาแซลมอนค่ะ ซึ่งบุ๊งสั่งปลาแซลมอนมาทั้งตัวเลยนะคะ จากทางธรรมชาติซีฟู้ด ที่บุ๊งสั่งมาเป็น Aurora Norwegian Salmon ค่ะ เนื้อจะนุ่มแล้วก็เด้งนะคะ เป็น sashimi grade เพราะฉะนั้นสามารถที่จะทานดิบได้เลย ตัวหนึ่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลค่ะ เราสามารถที่จะแจ้งให้กับทางธรรมชาติซีฟู้ดเขาแล่ให้ตามที่เราต้องการได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ fillet ก็คือเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆ หรือจะเป็นแบบ portion portion ก็คือเป็นชิ้นลักษณะนี้ค่ะ สามารถบอกให้เขาเอาหนังออกได้นะคะ แต่บุ๊งให้เขาเอาหนังเก็บไว้ ซาชิมิได้ค่ะ แล้วก็คริมิ คริมิก็คือการทำเป็นแบบเหมือนสเต็กแบบญี่ปุ่นนะคะ อีกแบบนึงก็คือให้เขาหั่นเต๋า เมนูที่บุ๊งจะชวนมาทำวันนี้นะคะ ก็คือปลาแซลมอนอบชีส เราจะใช้ส่วน portion นะคะ วัตถุดิบที่ใช้มีแค่ไม่กี่อย่างค่ะ ก็คือปลาแซลมอนนะคะ อันนี้ประมาณ หนึ่งกิโล หอมใหญ่ฝานบางประมาณ หนึ่ง ลูก กระเทียมสับค่ะ พาสลีย์ Dijon mustard เกลือนะคะ พริกไทยดำ มายองเนส เลมอนค่ะ แล้วก็ mozzarella cheese อุ่นเตาไว้ก่อนที่ สองร้อย องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็เตรียมถาดสำหรับอบนะคะ บุ๊งเอากระดาษฟอยล์วางไว้เพื่อที่ว่าเวลาเราย้ายปลาออกจากถาดอบมาใส่จานเนี่ยจะได้ย้ายง่ายๆ โรยเกลือ พริกไทยดำ เรียงหอมใหญ่ให้ทั่ว มายองเนสประมาณครึ่งถ้วย กระเทียม มัสตาร์ดประมาณช้อนหนึ่งค่ะ ขูดผิวเลมอนลงไปนะคะ บีบน้ำเลมอนลงไปค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ โรยชีสมอสซาเรลล่าให้ทั่ว จากนั้นเราก็นำไปอบนะคะ ที่ สองร้อย องศาเซลเซียส ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ อบไป สิบห้า นาที แล้วหลังจากนั้นบุ๊งก็ปรับไฟบนเป็น สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วอบต่ออีกประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ โรยพาสลีย์นะคะ เนื้อปลาด้านในยังมีความจุยซี่อยู่นะคะ อืม เนื้อปลาข้างในนะ จุยซี่มากค่ะ ไม่ได้สุกเกินไปเลย อบกำลังดี อร่อยอ่ะ อืม ตัวชีสกับซอสที่อยู่ด้านบนนะคะ จะมีรสเปรี้ยวจากเลมอนค่ะ มันจะมีความหอมมันจากตัวมายองเนสนะคะ แล้วก็ความ cheesy จากชีสมอสซาเรลล่าค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหอมใหญ่จะเอาออกก็ได้นะคะ อร่อยจัง เดี๋ยวไปกินต่อแล้วนะ บ๊ายบาย อืม